ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ สำหรับเมื่อวานผลออก 43166 นะครับ 43166 ก็วันนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ ผมวางตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ หยุดทุกวันเสาร์นะครับ เมื่อวานฮานอย VIP ผลออกใกล้เคียงกับฮานอยปกตินะครับ ข้อสังเกตแรกคือวันนี้ฮานอยปกติออกอะไร ลองเอามาเล่นฮานอย VIP นะครับ 3 รอบหลังสุดที่เขาเดินอยู่คือหน่วยออก10ล่างครับ 10 ล่างของฮานอยปกติ ไหลปิดฮานอย VIP ครับ เอามาเป็นเด่นได้นะครับ มา 3 รอบติดแล้วเนาะ ก็ เด่นแต่เด่นที่ผมจับได้ก็ยังเป็น 6 นะครับ ชอบ 6 ครับ ชอบ 6 ขาลุกขาวิ่งจัด 6 ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถูกใจตามนะครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านนะครับ 16 ครับ 16 26 16 26 46 76 ครับ 27 47 ครับผม มา7เข้าไปครับ 3 ตัวครับผม 716 726 746 776 766 727 722 747 744 นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮานอย VIP ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เฮงๆรวยๆครับผม